ผมรู้ ว่าหลายวันมาเนี่ย พวกคุณทุกคนได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตใน Home School หลายคนคิดถึงบ้าน หลายคนคิดถึงครอบครัว ทำให้ผมได้รู้สึกว่า ผมไม่ควรจะทำให้พวกคุณเป็นทุกข์ ผมก็เลยอยากจะมอบโอกาสพิเศษให้กับพวกคุณทุกคนในสุดสัปดาห์นี้ด้วยการ อนุโลม ให้พวกคุณกลับบ้าน
เฮ้ย กลับบ้านเหรอเฮ้ย
แต่จะมีนักเรียนเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ที่จะได้รับสิทธิ์นี้
แล้วใครล่ะคะที่จะได้กลับบ้าน
อยู่ที่พวกคุณทุกคนจะตัดสินใจ เพราะการตัดสินครั้งนี้จะขึ้นอยู่กับ ผลโหวต นักเรียนที่ได้รับเสียงโหวต ว่าสมควรที่จะได้กลับบ้านมากที่สุด จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์กลับไปพักผ่อนที่บ้านสุดสัปดาห์นี้
เจน 6 ทุกคน วันนี้ทาง Home School จะให้พวกเธอเขียนจดหมายหาครอบครัวคนละหนึ่งฉบับ และทาง Home School จะเป็นคนจัดส่งจดหมายให้กับครอบครัวของพวกเธอในวันพรุ่งนี้ แต่สำหรับใครที่ไม่ประสงค์จะติดต่อกับครอบครัว ก็ไม่จำเป็นต้องเขียนจดหมายนะ
เอาจริงดิ master นี่มันยุคไหนแล้วครับ ยังให้เขียนจดหมายอยู่อีกอะ
ไม่เอานกฮูกบินไปส่งด้วยเลยอ่ะ
ทำไมเราไม่ call แชทอีเมลหรือว่า direct message เอาล่ะคะ
พวกเธอเกิดมาในยุคที่การติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องง่าย จนบางครั้งอาจจะละเลยความสำคัญของมัน การเขียนจดหมาย จะทำให้เธอเห็นคุณค่าของตัวอักษร และได้ตั้งใจเขียนความในใจให้กับคนที่พวกเธอคิดถึง แล้วมันยังช่วยให้พวกเธอเข้าใจความหมายของคำว่า การรอคอย ว่ามันสำคัญยังไง